สวัสดีครับ พบกับคณิตศาสตร์ by ม.หมวด ep สอง phase สี่นะครับ ก็เรายังอยู่ในเรื่องของลำดับเรขาคณิตกันอยู่นะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูว่า สำหรับวันนี้เราจะเรียนอะไรกัน เข้าไปดูที่เนื้อหากันเลยลำดับเรขาคณิต Geometric Sequence นะครับ สาเหตุที่เราเรียกลำดับนี้ว่าลำดับเรขาคณิตทำไมเราถึงเรียกว่าลำดับเรขาคณิตในเมื่อเราก็เห็นกันอยู่ว่ามันคือตัวเลขใช่ไหมครับ มันเป็นตัวเลขเรียงกันมา แต่ไอ้คำว่าเรขาคณิตเนี่ยมันคือรูปทรงต่างๆในทางคณิตศาสตร์ เช่นพวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมทรงกลมทรงกลวยทรงอะไรต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่าเลขา แล้วทำไมมันถึงเอามาปนกันได้ สาเหตุเขากล่าวไว้อย่างนี้ เนื่องจากลำดับเรขาคณิตเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นของจำนวนมิติเหมือนกับรูปเรขาคณิต นะเป็นยังไง ยกตัวอย่างที่ยกตัวอย่างมาให้ก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมในมิติต่างๆนะครับ รูปสี่เหลี่ยมในหนึ่งมิติมันจะเห็นว่าจะเป็นเส้นตรงตัวนี้สี่เหลี่ยมในสองมิติจะเป็นรูปจัตุรัสแล้วก็ในสามมิติจะเป็นลูกบาศก์ถ้าเรากำหนดให้สี่เหลี่ยมในหนึ่งมิติเนี่ยมีความยาว r ขนาดของมันก็เท่ากับ r ง่ายๆแค่นี้ แต่ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมในสองมิติเมื่อกี้เราบอก r ใช่ไหมสี่เหลี่ยมสองมิติก็ต้องเป็นกว้างคูณยาวก็คือ r คูณ r ได้เป็น r กำลังสองนะครับขนาดของมันสี่เหลี่ยมในสามมิติมีกว้างคูณยาวคูณสูงก็เป็น r คูณ r คูณ r ก็เป็น r กำลังสามสี่เหลี่ยมในสี่มิติก็จะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงคูณอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็น r คูณ r คูณ r คูณ r เป็น r กำลังสี่เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าถ้าเราเอามาเขียนเรียงต่อกันจะเป็น r r กำลังสอง r กำลังสาม r กำลังสี่พวกเนี้ยมันมีการเพิ่มขึ้นด้วยการคูณ r ซึ่งเหมือนตามนิยามของลำดับเรขาคณิตเลย เราก็เลยเอาชื่อตรงนี้มาเรียกกัน ทีนี้สมการทบทวนอันเดิมเพื่อที่จะเอามาใช้ของวันนี้หวังว่ายังจำได้เป็น เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง เท่ากับ r เอ สาม ส่วน เอ สอง เท่ากับ r เอ สี่ ส่วน เอ สาม เท่ากับ r เท่ากับ r เท่ากับ r อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดก็เท่ากันหมดคือเท่ากับ r เป็นความรู้เดิมนะ ตัวในการหา r ตัวอย่างการใช้ของวันนี้ก็คือว่าลำดับเรขาคณิตชุดหนึ่งมีผลบวกและผลคูณสามพจน์แรกเป็น สิบสาม และ ยี่สิบเจ็ด ตามลำดับ จงหาสามพจน์แรกของลำดับนี้โอเคก็คือมันจะมี ลำดับเรขาคณิตมาให้สามตัว หนึ่ง สอง สามเนี่ยแล้วก็สามตัวนี้คูณกันได้ยี่สิบเจ็ดบวกกันได้สิบสามทำไงครับอันนี้ก็ เริ่มแรกก่อนมาสเตอร์กำหนดให้ x แทนตัวกลางนะครับเพราะเราต้องเขียนตัวแทนมันมาก่อนเนื่องจากตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรและให้ r เป็นอัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตชุดนี้ ดังนั้นสามพจน์แรกถ้าเราเอามาเขียนอยู่ในรูปของตัวแปรก็จะได้เป็นตัวกลางเป็น x นะครับเนื่องจากอัตราส่วนร่วมเป็น r ใช่ไหมตัวถัดไปก็เป็น x คูณกับ r ตัวก่อนหน้านี้ก็คือ x หารกับ r เราให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งไว้นะครับบางคนถามว่าเอ้าเราทำไมไม่ให้ตัวแรกเป็น x เป็นได้แต่ว่าถ้าทำด้วยวิธีการที่มาสเตอร์ยกมาเนี่ยเวลาแก้มันจะง่ายกว่าเนื่องจากมันมีคำว่าผลคูณเดี๋ยวเราเอามาคูณกันมันจะสามารถตัดตัวแปรบางตัวได้นะครับเลยต้องทำแบบนี้มาดูต่อจาก สามพจน์แรกคูณกันได้ยี่สิบเจ็ดอ่าอันนี้ข้อมูลจากโจทย์มาเราก็เอาสามพจน์แรกที่อยู่ในสมการที่หนึ่งเนี่ยนะเอามาคูณกันเลยแบบนี้แล้วก็ให้มันได้ยี่สิบเจ็ดไปเลยอ่า อย่างที่บอกพอคูณกันเห็นไหม r กับ r ตัดกันได้เราทำหน้าตาแบบนี้นะครับตัดกันไป x คูณกับ x คูณกับ x ก็ได้ x กำลังสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดจากนั้นเราก็หา x เดียวจะได้ว่า x เป็นสาม ทีนี้เราก็เอา x ที่เป็นสามเนี่ยกลับเข้าไปแทนในสมการที่หนึ่งตรงนี้เพื่อที่จะทำให้ตัวแปรมันลดลงตอนนี้ไหนๆก็หามาได้เราทำให้ตัวแปรมันลดลงนะครับสามพจน์แรกเมื่อกี้นี่คือตัวนี้นะแค่ลากลงมาเฉยๆเราเอาสามที่ได้เนี่ยลงไปแทนตึ๊ดๆๆที่ x อ่าแทนเลย ก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมาก็คือจะได้เป็นสามส่วน r สามและก็ สาม อาร์ นะครับให้เป็นสมการที่สอง เก็บไว้เราทำต่อข้อมูลถัดมาบอกว่าสามพจน์แรกบวกกันได้สิบสามอืมเอาเราก็เอาสามพจน์แรกเนี่ยตอนนี้สามพจน์แรกเราคือสามตัวนี้นะที่สมการสองนะครับ เอามาบวกกันเลยแล้วมันก็จะได้สิบสามแบบนี้บวกกันทำยังไงดีเนื่องจากมันมีตัวส่วนที่เป็นตัวแปรซะด้วยเราก็กำจัดตัวส่วนก่อนนะครับโดยการคูณ r ตลอดแบบนี้สามส่วน r คูณ r ก็ได้สาม สามธรรมดาคูณ r ได้ สาม อาร์ สาม อาร์ คูณกับ r ได้ สาม อาร์ กำลังสองเลขสิบสามนี้คูณ r ได้ สิบสาม อาร์ ครับ ทำการย้ายข้างเอามารวมกันด้านเดียวให้หมดและอีกข้างเป็นศูนย์เพื่อที่เราจะเตรียมพร้อมทำเป็นสองเล็บนะก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มันรวมกันได้คือบวก สาม อาร์ กับลบ สิบสาม อาร์ รวมกันเลยจะกลายเป็นลบ สิบ อาร์ จากนั้นตรงนี้แยกเป็นสองวงเล็บก็จะกลายเป็น สาม อาร์ ลบหนึ่งคูณกับ r ลบสามเท่ากับศูนย์โอเคครับดังนั้นเราหา r เดียวได้ละ r ก็คือเศษหนึ่งส่วนสามและก็สาม ปัญหาคือเราต้องจะต้องเอา r กลับไปแทนในสมการสองนะครับทีนี้ r มันดันมีสองตัวเราจะเลือกตัวไหนดีในการเอาเข้าไปแทนแล้วมันจะถูกต้อง ตอบก็คือเราไม่ต้องเลือกเราใช้หมดเลยเอามันทุกตัวนะครับมีกี่ตัวก็ใช้ให้หมดคำตอบเราตอนนี้เนื่องจากมันมี r มีสองค่าคำตอบก็จะมีสองค่าเช่นกันโอเคมาดูต่อ ให้เราแทนลองเริ่มจากตัวแรก r เป็นเศษหนึ่งส่วนสามในสมการสองแทนไปสมการสองคือตัวนี้ มีสามส่วน r สามแล้วก็ สาม อาร์ นะครับเอาหนึ่งส่วนสามเข้าไปแทนแบบนี้เลย ก็จะได้ออกมาทีนี้อันตัวแรกสามส่วนด้วยเศษหนึ่งส่วนสามเราก็กลับเศษเป็นส่วนไปหารเป็นคูณธรรมดานะครับก็จะได้เก้าตัวข้างหลังตัดกันเหลือหนึ่งธรรมดาก็จะได้คำตอบแรกละคือลำดับนี้คือเก้า สาม หนึ่งอ่าทีนี้เรามาดู r ตัวที่สอง r ตัวที่สองคือ r เท่ากับสามเอาไปแทนในสมการสองเช่นเดิมนะครับ นำสามตัวนี้ลงไปแทนก็จะได้เป็นสามส่วนสาม สามแล้วก็สามคูณสามนะครับสามส่วนสามนี่คือหนึ่งแน่ๆละตัดกันสามคูณสามก็ได้เก้าฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วว่า สามพจน์แรกของเราคือเก้า สาม หนึ่งและหนึ่ง สาม เก้า โอเคอันนี้ก็เอาไว้ใช้ในการหาสามพจน์แรกจากผลบวกและผลคูณที่เขากำหนดนะครับลักษณะตัวนี้ค่อนข้างออกในโจทย์กันบ่อยๆทั้งในโรงเรียนแล้วก็ในการสอบสถานที่ต่างๆนะครับ โอเคจบแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยก็โพสถามใน Classroom หรือมาที่โรงเรียนก็ได้นะครับเดี๋ยวไว้เราพบกันใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ